มามาพูดอีกครั้งสิติ่งแตกสมองไหลนะลูกอยู่กับแม่ เนาะพ่อแม่เลิกรากัน ลูกบ่ได้มีสิทธิ์เลือกเลยเด้ทุกคน ลูกเขาไม่ได้ต้องการหรอกให้พ่อให้แม่มาเลิกรากันนี่มันเป็นความผิดของคนโต ระหว่างพ่อและแม่แต่หลังจากเลิกรากันแล้วเนาะยังมาปิดกั้นนะคะช่วยกันเลี้ยงดูอยู่ในหน้าที่หน้าที่พ่อหน้าที่แม่ไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยมันต้องคิดและใช้สติสำหรับติ่งแตกแล้วก็เท่าๆแก่ๆกันทางนั้นนะคะในเรื่องนี้เนาะมาเจอคำถามขอถามหน่อยยายจ๋าจะตอบชัดๆเลยนะขอถามหน่อยค่ะ ใครก็ได้ช่วยตอบทีระหว่างพ่อที่ส่งเสียเลี้ยงดูกับคนที่คุกคีอยู่ด้วยกันทุกวันหาเงินเข้าบ้านเพื่อครอบครัวค่าใช้จ่าย จิปาถะเออใครช่วย มากที่สุดใครที่ครอบครัวต้องการที่สุดนะ คำว่าครอบครัวเนาะครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกนี่คือครอบครัวของเขาแต่ณวันนี้นะคะเรียกว่าครอบครัวไม่ได้ เรียกว่าลูกอยู่กับแม่เออป้าเป็นคนเลี้ยงเพราะแม่มีอาชีพอ่าเป็นศิลปินต้องออกเดินสายกับเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะคำว่าหาเงินช่วยครอบครัวเข้าบ้านเขาไม่ได้เฉพาะแค่ลูกสองคนนะอ่าทั้งครอบครัวของเขาก็มียายมีป้ามีทุกคนก็หมุนเวียนช่วยกัน คำว่าลูกจะเลือกใคร นะเออลูกจะผูกพันที่ใคร มันก็ต้องยอมรับว่าโอเคอยู่กับใครก็ผูกพันคนนั้นมากนะคะแต่ทำไมเราจะต้องปิดกั้นและทำไมเราจะต้องอ่าแยก ผลักดันความสุขที่เขาควรจะมีทั้งๆที่พ่อพยายามผลักดันกอดในส่วนที่เขาทำได้เขาก็ไม่ได้กอดทั้งหมดเนาะเออนี่คือหัวใจต่างหากถ้าหัวอกคนเป็นแม่นะคะถ้าไม่มีเรื่องโกรธเกลียดกันเนาะการเลิกลากันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของชาวโลกเลยสำหรับชีวิตคู่แต่หน้าที่พ่อแม่มันตัดไม่ขาดแต่คุณพยายามผลัก พ่อให้ออกไปไกลๆแม้กระทั่งย้อนแล้วก็ย้อนอีกซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกนะคะแม้กระทั่งตอนที่เขาจะรับเป็นรับรองบุตรก็กลัวจะได้ก็ขึ้นศาลตั้งสามทีทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่าเอาลูกมาอ้างเอาลูกมาตั้งนะคะอืมเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่จนพัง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 เด็กเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้สิ่งที่ทำณขนาดนี้มันอยู่ที่แม่และพ่อสองคนอืมที่มันฟาดฟันกันไม่จบด้วยเหตุผลนะฮะเออ เอาลูกมาเป็นที่กลางนะ เอาเอาความรู้สึกนี้ไปปิดกั้นจริงอยู่ลูกอยู่กับใครเด็กรุ่นนี้เขาเป็นผ้าขาวนะเขาก็มีความสุขในแบบเด็กๆใสๆอ่าแม่มีพ่อใหม่เข้ามาดูแลอ่าก็ย่อมเนาะฝ่ายหัวอกแม่ก็ย่อมอยากให้ลูกผูกพันเขามันก็เป็นเรื่องธรรมดามันไม่ผิดเนาะเออให้ทุกคนที่เข้ามาเติมความสุขให้กับเขานะยายจ๋าเชื่อเต็มร้อยว่าพ่อเขาก็ต้องการแต่เพียงแค่ส่วนสิทธิ์คำว่าพ่อถึงแม้ไม่ได้เลี้ยงดูเพราะมันเกิดปัญหาจากชีวิตครอบครัวพังพ่อไม่ได้เลือกที่จะให้มันเกิดขึ้นพ่อไม่ได้สร้างให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วในเมื่อไม่มีใครเลือกเขาเขาก็ต้องก้าวออกมาเขาให้เกียรติเสมอเขาไม่เคยคิดที่จะมาแบ่งลูกแบ่งเต้าขอเพียงแค่ช่วยกันเลี้ยงเพราะอยากให้เด็กอยู่ด้วยกันนะคำนี้พินิจพิจารณาจะผูกพันไกลกว่าใครสำคัญกว่าจริงๆมันสำคัญคนละแบบอืมพ่อก็คือหัวใจเลือดเนื้อเชื้อไขแม่ก็คือหัวใจเลือดเนื้อเชื้อไขแต่พ่อเลี้ยงก็คือคนอื่นที่เข้ามาต้องเสริมเติมความรักให้กับเด็กเท่านั้นถ้าทำไม่ดีอ่าหัวอกคนเป็นแม่จะรับได้เหรอถูกไหมผู้หญิงเรานะคะปกติเลยทุกคน ได้ผัวใหม่ก็ย่อมอยากให้ผัว รักลูกตัวเองอยู่แล้วมาในรูปแบบไหนอ่าแม่ก็ต้องกลั่นกรองนะ อ่าดูแลเพราะนี่คือหัวใจของแม่นะคะและพ่อคำว่าลูกเอ่อแม่เป็นคนเลี้ยงดู เงินไม่สำคัญอืมนะ ในส่วนปัจจัยคำว่าพ่อเขาไม่เคยคิดจะทิ้งลูกเขารับผิดชอบตามสิทธิ์คำสั่งศาลนะตามกำหนดและตกลงกันแล้วถ้าคุยกันดีย้ำถ้าคุยกันดีตั้งแต่แรกพูดเพราะปลอได้เยอะกว่านี้แต่ณขณะนี้เพราะมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องมันเป็นราวนะผลักซ้ายชนขวานะฮะหลบหลบหลีกหลีกเด็กเขาไม่มีความสามารถจะตัดสินใจอะไรได้เลย อ่าถ้าพูดว่าให้เด็กเลือกเอ่อเด็กรุ่นนี้เขายังเลือกไม่ได้ นะเขาไม่ได้อยากให้พ่อแม่เลิกลากันเขาอยากอยู่กับพ่อกับแม่ของเขานั่นแหละแต่มันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องไปตามสเต็ปของผู้ใหญ่นะณขณะนี้เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าใครจะเอาสีไตใส่สีตีไข่เด็กน่ะบาปนั้นน่ะจะสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวเองและให้นึกถึงหัวใจเด็กอย่าหาทำเพราะมันบาปนะเด็กณขณะนี้คุณพูดอะไรเขาก็เชื่อหมดแหละกินอิ่มนอนหลับได้สนุกสนานนะอยู่กับใครเขาก็อยู่ได้แต่ถ้าณเมื่อเขาโตขึ้นอืมรอเถอะประมาณสิบสอง สิบสามนี่แหละนะอ่าเพราะเด็กสมัยเนี้ยเขารู้ว่าพ่อเขาก็อยู่ในโลกออนไลน์เป็นคนดังแม่ก็เป็นคนเก่งคนดังพ่อก็เป็นคนเก่งคนดังแต่ตอนนี้คุณปิดกั้นได้ไม่ให้เขาเห็นระบบออนไลน์แต่วันข้างหน้าเมื่อไหร่ ที่เขาอ่าตัดสินใจเองได้นะมีข้อคิดไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ค้นดูหรอก ถึงคุณจะสร้างภาพพจน์หรือสร้างอะไรไว้ก็ตามมันจะมีข้อสงสัยอยู่ในใจเดี๋ยวเด็กก็จะตั้งคำถามย้อนมาหาพ่อและย้อนไปหาแม่เตรียมพร้อมตอบรับเถอะนะจะประเภทที่ว่าเหวี่ยงไม่ดีพ่อไม่ดีพ่อไม่นู่นพ่อไปนี่อย่างที่คอมเมนต์หลายๆที่พยายามผลักดันให้ลูกเกลียดพ่อนะฮะอืมบรรดาติ่งแตกเนี่ยนะ อ่าไม่ไม่ไม่อวยพรวันเกิดไม่รักลูกแล้วนะอ่าไม่สนับสนุนเพลงลูกเออเห็นแก่ตัวรักลูกไม่จริงนะไม่เป็นประโยชน์แล้วไม่ช่วยลูกนะคะอันนี้คือข้อคิดเหล่านี้ณวันข้างหน้ามันจะเป็นคำถามข้อสงสัยของเด็กแล้วแม่ก็เตรียมพร้อมรับคำตอบเอ เอเตรียมคำตอบไว้ให้ลูกเถอะนะบอกเลยเต็มร้อยเด็กอ่ะ เป็นกันทุกคน ยายจ๋าก็ลูกที่เลิกกับพ่อขึ้นมาพอโตเข้ามาเขาถามถึงอ่ะนะฮะในมุมของพ่อเขาเราไม่เคยพูดความไม่ดีของพ่อให้ลูกฟังให้เขารู้ซึ้งในสิ่งของเขาเองในส่วนของเขาเพราะความผูกพันของเขาไม่อยากให้ลูกเจ็บมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น นะสำหรับหัวอกคนเป็นแม่อย่าหาทำ เนาะแต่มันก็แล้วแต่มุมมองความคิดอ่ะเพราะณขณะนี้มันก็ไปในแบบนั้นนะคะเพราะมันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเออไม่ปิดกั้น อ่าไม่ได้หวง แต่เลี่ยงได้ตลอดเวลามาซ้ายซุกขวามาขวาไปซ้ายนะฮะไปได้ตลอดเวลาแบบนี้สังคมเขาก็มองอยู่ เนาะ คำว่าลูกจะต้องเลือกแม่แน่นอนเพราะลูกเอ่อ เอ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กหลายคนพอเติบโตขึ้นมาเขาไขว่คว้าหาพ่อเขาและเขาก็ถามไถ่เอาความเป็นจริงในโลกออนไลน์ได้ง่ายนะอันนี้ฝากถึงตอบแบบชัดๆเด็กเขาไม่ได้เลือกสิ่งที่เกิดขึ้นผิดของพ่อของแม่นะคะอ่าเนาะแล้วใครเป็นต้นตอที่ทำให้ครอบครัวพังอันนี้จุดปัจจัยต้องรอถามเขาเรียกว่ารอตอบคำถามตอนลูกโต ตอนเนี้ยพ่อพูดอแม่พูดอืออห่อหมกก็ไปหมดได้หมดละเด็กนะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ลืมเขาก็สนุกสนานไปใหม่เรื่อยแต่ทางในใจนะคะเออเขาคิดไว้ทำไมนะพ่อฉันไปไหนทำงานเหรอทำไมไปนานจังนู่นนี่นั่นเอ๊ะแล้วทำไมมีคนอื่นเข้ามานู่นนี่นั่นนะแต่คำถามเขาน่ะ เชื่อเลยว่าคนทั้งในมีคำตอบมีคำถามอืมจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นนะเพราะเด็กเขาฉลาดสมัยนี้เด็กสี่ขวบจำได้ทุกอย่างทุกคน ย้อนฟังดีๆเนาะตอบแล้วเด้อ เคลียร์ชัดๆคิดเห็นเป็นยังไงแม่แม่